กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับ เบื่อกันไหมครับผมสำหรับการฟาร์มเวลนะครับ ฟาร์มรูนโดยการที่มาผายิงไก่นะครับ ถ้าเบื่อนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปที่เมืองจารีตออริน่าซึ่งอยู่ใน map ทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะมาฟาร์มกันตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นจุดลับที่ใครๆยังไม่ทราบกันนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ จุดที่เราจะฟาร์มนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปีนหน้าผาให้วุ่นวายนะครับ เพียงแค่เราควบทอเรนนะครับ ขึ้นตรงไปที่เมืองจารีตออร์ดิน่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้รูนผมมีอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่านะฮะ อ่ะ จะพาไปยังจุดที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวมาทางขวาเลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะไปยัง map ของมาเลเนียนะฮะ เออ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ หรือบางท่านอาจจะกระโดดแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันยังไม่ได้นะ ดูนะฮะ <coughs> อันนี้โดดไปตรงกลางเลยนะครับ เป็นไงครับ ดูครับ แมว เออ <laughs> ตายจ้อยนะฮะ นี่ไงครับ บางท่านสงสัยว่าเนี่ยมาโดดตรงนี้มันไม่ได้นะ มันโดดแล้วมันตายนะครับ จริงๆมันมีสูตร มันมีเทคนิคอยู่นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆกระโดดผิดจุดนั่นเองครับ อ่า ถ้าผิดจุดแล้ว จุดที่ถูกต้องมันควรจะอยู่ตรงไหนครับ ตามมาเลยครับผม เช่นเคยครับ เลี้ยวมาทางขวานะครับ แล้วก็ขึ้นไปตรงที่ที่เรากระโดดเมื่อสักครู่นะฮะ ตรงนี้เพื่อนๆอย่ากระโดดผิดจุดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บรูนที่ร่วงลงไปก่อนนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้วิธีการกระโดดนะครับ เห็นแท่นวาร์ปไหมครับ ให้เราไปทางขวาของแท่นวาร์ปนะครับ ตรงตำแหน่งนี้ครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ฟัน ฟันไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงนี้ฮะ เออ กดปุ่มโจมตีมือขวาเบาธรรมดานะครับ กดกดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันก็ จะตกลงไปแล้วก็จะไม่ถึงพื้นนะครับอ่ะ ดูกันไปสักพักนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าณเวลานี้นะครับ จุดนี้ยังคงใช้งานได้นะครับ วันนี้ก็คือวันที่ เจ็ด เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ยังคงใช้งานได้ดีนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปไต่หน้าผากระโดดให้วุ่นวายนะครับ อันนี้เพียงแค่วิ่งมาตรงเมืองจารีตออริน่าแล้วก็ หลบขึ้นมาทางที่จะไปแผนที่ พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ของมิเคล่านะครับ เลียบทางขวาของแท่นวาร์ปแล้วก็กระโดดลงไปครับ หลังจากกระโดดลงมาก็ทำการฟันเบาแบบนี้นะครับ ฟันมือขวาเบาๆอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูสักพักนะครับ ผมอยากจะให้เห็นนะครับ ตัวเลขที่มันวิ่งเข้ามาเนาะ ตรงนี้ก็จะกินเวลาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขที่วิ่งเข้ามาคือ แปดพัน กว่า แต่ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมันน้อยนะฮะ หลังจากพอรูนเข้าให้เราทำการวาร์ปมาที่เมืองจารีตออร์ดิน่าเช่นเคยครับ ทีนี้มาดูตัวเลขกันนะครับ นี่ครับ ตัวเลขที่วิ่งเข้ามานะครับ จากตอนแรกที่ผมมีอยู่แค่ สามหมื่น ตอนนี้เข้ามาเป็น สองแสน กว่านะฮะ สองแสนสี่ โดยประมาณนั้นก็คือ ยอดรูนที่วิ่งเข้ามาอยู่ที่เรท สองแสน นั่นเองครับ ต่อรอบนะฮะ เห็นไหมครับ ไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะ ทำการฟาร์มรูนเพื่ออัพเลเวลนะครับ มากระโดดตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปวุ่นวายปีนหน้าผาให้วุ่นวายนะครับ วิ่งมาเกาะเลนขวานะครับ กระโดดฟันลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ ทำสักชั่วโมง สองชั่วโมงหรือไงนะฮะ เก็บเลเวลให้ได้ประมาณสักเวลสองร้อยอะไรอย่างนี้ก็สบายแล้วนะครับ สามารถที่จะไปลุยต่อได้แล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆมาถึง map ทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเกมนี้นะครับ เอื้อสำหรับผู้เล่นใหม่เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นตอนเราเพิ่งสร้างตัวใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะไปฟาร์มรูนได้แล้วนะครับ ที่อ่า ที่ผาลูกตุ้มใช่ไหมครับ เราไปวิ่งหลบลูกตุ้มตรงนั้นก็เป็นการฟาร์มเลเวลในช่วงเวลที่ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ จนมาถึงสักประมาณ อ่า ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ โดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถไปฟาร์มที่ผายิงไก่ที่ราชวังม็อกวินใช่ไหมครับ ก็คือทำ quest หน้ากากขาววาเล่นะครับ แล้วก็ไปที่ราชวังม็อกวินก็สามารถที่จะไปฟาร์มตรงผายิงไก่ได้เนาะ แล้วก็ตรงที่ม็อกวินก็ยังมีจุดที่ให้เพื่อนๆไปกระโดดหน้าผานะครับ แล้วก็มาทำการฟาร์มรูนก็เยอะนะฮะ แต่จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมมองว่า อ่ามันง่ายนะครับ ก็คือเราแค่วิ่งขึ้นไปแล้วก็กระโดดนะฮะ ไม่จำเป็นต้องไปปีนหน้าผานะครับ เพราะว่าบางครั้งหลายๆท่านอาจจะไม่ถนัดไม่สะดวกการปีนหน้าผา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อสักครู่ก็เข้ามาอีกประมาณ สองแสน นะฮะ เห็นไหมครับ ง่ายมากนะ เพียงแค่เราอาจจะต้องใส่ใจกับเวลาตรงนี้ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ตามเนื้อเรื่องเนี่ย มันก็ ออกจะยากไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มี อ่า play skill ที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ แต่การเก็บเลเวลก็สามารถทำให้เพิ่ม stat เพิ่มค่าสถานะต่างๆนะครับ ก็ทำให้เล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่านี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถอัพเลเวลตัวละครตัวเองให้มีค่า stat ที่สูงขึ้นเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมที่จะลุยกับบอสทั้งหลายทั้งแหล่ที่อยู่ในโลกมัชชิมาแห่งนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดกลุ่มใน ไลน์ นะครับ เป็นกลุ่มที่จะพูดคุยกันถึง เรื่องราวเกี่ยวกับ Elden Ring นะครับ ชื่อกลุ่มว่าผู้มัวหมองช่างสงสัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็สามารถทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้ในคอมเมนต์ YouTube ตรงนี้นะครับ และเดี๋ยวผมก็จะทำการส่งลิงก์ให้นะครับ เพื่อนๆสามารถแอดเข้าไปพูดคุยกันได้ สงสัยอะไรตรงไหนหรืออยากจะให้ผมทำคอนเทนต์อะไรยังไงนะครับ ก็ไปแจ้งได้ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ หรือจะแจ้งไว้ในกล่องคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็เก็บรูนได้เพียงพอที่จะทำการอัพเลเวลอีกหนึ่งเลเวลแล้วนะครับอ่าเราจะทำการอัพเลเวลนะครับทุกครั้งที่ค่ารูนของเราถึงนะครับ เพราะว่าหลีกเลี่ยงการที่เราลืมแล้วก็เราก็ตายจนรูนหายทั้งหมดเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้น รบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ